สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐณราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังทุกท่าน พร้อมกับนิยายเรื่องมาตาลดา เรื่องราวของมาตาลดา หญิงสาวผู้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์อันสดใสให้กับโลกใบนี้ กับคุณหมอปุริม ชายหนุ่มผู้เหมือนแบกโลกทั้งใบเอาไว้บนบ่า เรื่องราวความรักของคนสองคนที่ต่างกันสุดขั้วจะดำเนินไปอย่างไร ไปติดตามและเอาใจช่วยพวกเขากันได้ในเรื่องค่ะ บทที่ 22 หญิงสาวที่กำลังโหนตัวบนผ้า หรือที่เรียกว่าโยคะพิลาทิส ดูโดดเด่นเหลือเกิน ในชุดรัดรูปสีแดงเข้ม เธอค่อยๆทิ้งตัวลงมา แอ่นร่างทำองศากับเรียวขา ที่กระวัดบนผ้าสีดำอย่างชำนาญ เรือนร่างสมส่วนงดงามตามแบบสตรีที่ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีของอรุณรัศมี ค่อยๆขยับอย่างมีจังหวะจะโคน หญิงสาวผ่อนลมหายใจช้าๆ ขณะค่อยๆโหนร่างกายขึ้นอีกรอบ แล้วทิ้งร่างลงพื้นอย่างชำนาญและปลอดภัย ที่นี่เป็นโยคะคลับ กิจการของเธอเอง หญิงสาวชอบมาเล่นโยคะพิลาทิส สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง คุณแพงคะ โทรศัพท์ค่ะ พนักงานเดินมาพร้อมโทรศัพท์มือถือของเธอ อรุณรัศมีรับโทรศัพท์มา แล้วกระดิกนิ้วอีกข้าง เรียกพนักงานคนที่ถือแก้วน้ำรออยู่ รีบเดินเข้ามาหาอย่างรู้งาน อรุณรัศมีรับน้ำมาจิบ ก่อนคืนแก้วให้ แล้วกรอกเสียงไปตามสาย อรุณรัศมีพูดค่ะ สวัสดีครับคุณแพง คิ้วเรียวสวยของอรุณรัศมี เลิกสูงอย่างประหลาดใจ เธอลดมือลงดูเบอร์โทรศัพท์ ก่อนขมวดคิ้วแล้วแนบหูพูดใหม่ ขอโทษ นั่นใครพูดสายคะ ผมไตรฉัตรไงครับ คนที่ขับรถชนคุณ อ๋อ คุณนั่นเอง ผมจะโทรมาบอกว่ารถของคุณเสร็จแล้วนะ อู่โทรมาแจ้งแล้วผมจัดการเรื่องค่าซ่อมเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ดีค่ะ ให้เขาเอารถมาส่งฉันได้เลย อรุณรัศมีบอกเสียงเรียบ พลางเดินออกมาจากห้องกระจก ผ่านกลุ่มลูกค้าที่เป็นสมาชิกของโยคะคลับ ผมอยู่ข้างนอกนี่ครับ เจ้าหญิง อรุณรัศมีเลิกคิ้ว เธอเดินไปยืนตรงผนังกระจกที่มองลงไปด้านล่างได้ เห็นรถของตนเองจอดอยู่เรียบร้อย และร่างสูงของชายหนุ่มที่คุยโทรศัพท์ ยืนอยู่ข้างๆ เขาเงยหน้ามองเธอ และลดแว่นตาดำบนใบหน้าลง ก่อนส่งยิ้มให้ ไม่จำเป็นต้องเอามาให้ฉันเองเลยค่ะ แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นี่ เพราะผมสนใจและใส่ใจครับ อาจารย์สาวหรี่ตา เธอถอนหายใจ รอสักครู่ เดี๋ยวฉันลงไปค่ะ อรุณรัศมีวางสาย แล้วเดินไปยังห้องอาบน้ำ สวมชุดสีน้ำเงินเข้ม ก่อนเดินลงมาด้านล่าง ผงกศีรษะรับไหว้บรรดาพนักงานที่อยู่แถวนั้น เธอเดินออกมานอกอาคาร มองร่างสูงที่ยืนพิงรถตัวเองอยู่ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวยื่นมือรอรับกุญแจรถ แต่อีกฝ่ายกลับอมยิ้ม แล้วเอียงคอมองเธอ เลี้ยงข้าวหน่อยได้ไหมคุณ ผมรีบไปเอารถที่อู่ แถมฝ่ารถติดมาให้คุณ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ไตรฉัตรทำเสียงอ่อน เอามือไขว้หลังไว้ ไม่ยอมให้กุญแจรถแก่อรุณรัศมีง่ายๆ เขามองใบหน้าสวยของลูกสาวรัฐมนตรีคนดัง ด้วยดวงตาวาววาม ภายใต้แว่นตาดำ ฉันไม่สะดวกค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เพศตรงข้าม พยายามเข้าใกล้เธอ อรุณรัศมีไม่ใช่สาวน้อยที่อ่อนเดียงสากับวิธีจีบของผู้ชาย ยิ่งผู้หญิงระดับเธอ ไม่ว่าเพลย์บอย หนุ่มนักรัก หรือนักธุรกิจไฟแรง ล้วนแต่เคยแวะเวียนมาทำความรู้จัก และอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับเธอแล้วทั้งนั้น หญิงสาวมองผู้ชายตรงหน้าอย่างพิจารณา เขานับว่ารูปร่างหน้าตาดีมาก แต่งตัวดี และท่าทางไม่เลวจริงๆ ถ้าผู้หญิงอื่นโดนชายหนุ่มคนนี้ แสดงความสนใจอย่างโจ่งแจ้ง คงจะตื่นเต้นเอาการ แต่ไม่ใช่เธอ ไม่ใช่อรุณรัศมีคนนี้แน่นอน ใจร้ายจังคุณแพง เอ๊ะ อย่าเพิ่งโกรธครับ นี่คุณ ผมชื่อไตรฉัตร เป็นหลานชายคุณลุงบุญญาฤทธิ์ ลูกพี่ลูกน้องของปุริมเอง ผมไม่ได้มีเจตนาร้าย แน่นอนว่าไม่ใช่พวก18มงกุฎด้วย ชื่อของปุริมทำให้อรุณรัศมีมองเขาอย่างสนใจทันที ทำให้ไตรฉัตรหัวเราะเยาะตัวเองในใจ ขนาดจะแย่งผู้หญิงจากมัน ยังต้องใช้ชื่อมันแอบอ้าง เขาช่างน่าสมเพชจริงๆ ดังนั้น ชั่วเวลาไม่นานนัก ไตรฉัตรและอรุณรัศมีก็มานั่งร่วมโต๊ะกัน ภายในร้านอาหารของโยคะคลับนั่นเอง สถานที่นี้มีทุกอย่างครบวงจร เพื่อบริการลูกค้า ด้านหนึ่งเป็นร้านอาหารตกแต่งอย่างเก๋ และมีสไตล์ ไตรฉัตรมองสำรวจไปรอบๆและเอ่ยชม ตกแต่งได้สวยดีนะครับ ขอบคุณค่ะ นี่กุญแจรถของคุณ ไตรฉัตรส่งกุญแจรถให้หญิงสาว ค่ะ ขอบคุณเช่นกัน คุณบอกว่าเป็นญาติของปุริมหรือคะ ใช่ ลูกพี่ลูกน้องครับ อายุเท่ากัน อ่อนแก่เดือนกว่ากันไม่มาก เลยไม่มีใครยอมเรียกน้องเรียกพี่จริงๆ ผมแก่กว่าปุริม 2-3 เดือน แต่หน้าผมอ่อนกว่าด้วย คุณต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ไตรฉัตรขยิบตา อรุณรัศมีเลิกคิ้วก่อนหัวเราะออกมาเบาๆ ถ้าคุณไม่บอก ฉันคงไม่มีวันคิดได้แน่ว่าคุณสองคนเป็นญาติกัน คุณดูต่างกันมากๆเลยค่ะ แน่นอน เพราะนอกจากหน้าจะอ่อนกว่าแล้ว ผมยังหล่อกว่าด้วยนะ ชายหนุ่มยิ้ม เขาเอนหลังพิงพนักเก้าอี้แล้วมองเธอ ที่จริงผมเพิ่งรู้เมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง ว่าคนที่ตัวเองไปชนท้ายเข้า เป็นว่าที่สะใภ้ของครอบครัว ว่าที่สะใภ้ อรุณรัศมีหัวเราะเสียงเบา เร็วไปมั้งคะ ฉันเพิ่งรู้จักคุณปุริมเองค่ะ คุณพ่อเราคุ้นเคยกัน ก็เลยได้พูดคุยและทานข้าวกันบ้างเท่านั้น แต่ไม่ถึงขั้นเป็นสะใภ้แน่นอนค่ะ อ้าว แล้วกัน อย่างนี้หนุ่มๆในเมืองไทยก็น้ำตาตกในฟรีๆ มาตั้งหลายวันสิครับ เอ๊ะ อรุณรัศมีทำเสียงแปลกใจ ไตรฉัตรยิ้ม เขายกนิ้วชี้ถูปลายจมูกไปมา ก่อนพูดเสียงอ่อนว่า ก็มีรูปคุณกับปุริมลงหน้าหนังสือพิมพ์ ตรงคอลัมน์ซุบซิบไฮโซ ผมเองก็รู้จักที่นั่นแหละ หรือคะ ไม่รู้เลย หญิงสาวพูดความจริง เธอไม่อ่านหนังสือพิมพ์ไทย เลยไม่รู้เรื่องที่ตนเองและปุริมโดนถ่ายภาพไปลง คิ้วเรียวขมวดเข้าหากัน หลังจากไปกินข้าวเย็นบ้านนั้น เธอกับปุริมได้มีโอกาสเจอกัน ตอนเขาเอาขนมมาให้ที่มหาวิทยาลัย และได้ไปกินอาหารด้วยกันตามลำพัง คงจะเป็นตอนนั้นแน่ๆ เพราะหลังจากนั้นมา แม้มีช่อดอกไม้มาถึงมือเธอ และลงชื่อเขา แต่ปุริมไม่เคยมาหาเธออีกเลย รวมทั้งไม่เคยนัดเจอที่อื่นด้วย อรุณรัศมีพอเข้าใจได้ว่าเขาทำงานหนัก ก็เขาเป็นศัลยแพทย์ชื่อดังนี่นา อะไรติดผมคุณนะ ไตรฉัตรทำท่าเขม็นตา ก่อนเอ่ยเสียงสุภาพ ขอโทษนะครับ เขาเอื้อมมือมาข้างหูเธอ อรุณรัศมีไม่ได้เอนตัวหลบ ทั้งยังไม่มีท่าทางเขินอาย หญิงสาวเลิกคิ้ว เมื่อเห็นบางอย่างบนมือของชายหนุ่ม เขาเล่นกลหยิบของออกมาจากเรือนผม เพื่อทำให้เธอประหลาดใจ ริมฝีปากอิ่มคลี่ยิ้มเล็กน้อย อะไรคะ ของขวัญชดเชยที่ทำรถสวยๆของคุณเป็นรอย รับไว้นะครับ ไตรฉัตรยื่นกล่องสร้อยข้อมือที่มารดาซื้อให้วางไว้ตรงหน้าหญิงสาว อรุณรัศมีเอียงคอมองและรับมาเปิดดูสร้อยข้อมือห้อยจี้กุหลาบฝังเพชรเม็ดเล็กๆเรียงกันสวยงามทำให้เธอเงยหน้ามองเขาอย่างค้นหา อีกฝ่ายรีบยกมือสองข้างแสดงความบริสุทธิ์ใจ เฮ้เฮ้อย่ามองผมอย่างนั้นผมไม่ได้มีความในอะไรซ่อนเร้นนะแต่คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ปุริมทำความรู้จักเป็นเรื่องเป็นราว เอาไงดีหมอนั่นน่ะไม่เคยคบผู้หญิงมาก่อนดังนั้นคุณจึงเป็นคนพิเศษมากๆสำหรับลูกพี่ลูกน้องอย่างผมนี่เป็นของต้อนรับและขอบคุณนะครับ ต้อนรับ ขอบคุณ อรุณรัศมียิ้ม ต้อนรับพอฟังเข้าใจค่ะแต่ขอบคุณคืออะไร ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของญาติผมครับหมอนั่นจะได้มีความสุขสักที ไตรฉัตรยิ้มอบอุ่นอรุณรัศมีมองเขานิ่งก่อนยิ้มอ่อนหวานตอบ ได้ค่ะฉันจะรับไว้ โอเคงั้นตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันนะครับ ค่ะ หญิงสาวยิ้มละไมก่อนก้มลงมองสร้อยข้อมืออย่างชอบใจ ไตรฉัตรหลุบเปลือกตามองแก้วกาแฟของตนเองซ่อนสายตาสมใจไว้อย่างแนบเนียนอรุณรัศมีเดินมาส่งไตรฉัตรนอกอาคารเขายิ้มให้และบอกลา เราเจอกันครับ ชายหนุ่มเดินล้วงกระเป๋ากางเกงหันหลังให้หญิงสาวแล้วเดินทอดน่องสบายๆทว่าดวงตากลับฉายแววเจ้าเล่ห์เขานับในใจ 1 2 3เดี๋ยวคุณไตรฉัตร ริมฝีปากของไตรฉัตรบิดโค้งหยันก่อนคลี่ยิ้มแล้วหันไปมองคนด้านหลัง คุณจะกลับยังไงในเมื่อขับรถฉันมาไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วฉันจะไปส่งค่ะ โลกนี้คือทะเลผู้หญิงคือปลาและเสน่ห์ของผู้ชายคือเหยื่อแค่หย่อนเบ็ดลงไปใช้เหยื่อที่เหมาะกับปลาแต่ละชนิดเขาไม่เชื่อว่าปลาจะไม่อ้าปากฮุบ ชายหนุ่มยิ้มกว้างดวงตาหยิบหยีเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ลงไปหลายปี ครับ ซาลาเปาร้อนๆบนลังนึ่งที่เพิ่งทำเสร็จส่งกลิ่นหอมไปทั่วทั้งครัวเก่าๆภายในอาคารพาณิชย์เล็กๆหญิงชราสวมเสื้อคอจีนสีฟ้าจางลายดอกไม้สีเหลืองผมยาวมุ่นมวยไว้ด้านหลังนางสวมกำไลหยกสีเขียวที่ข้อมือเป็นเครื่องประดับชิ้นเดียวในร่างกายกำไลที่สามีซื้อให้นานแล้วไม่ใช่หยกราคาแพงอะไรนักแต่ก็มีค่าและมากความหมายสำหรับเฟิร์น ร่างหญิงชราเคลื่อนไหวอย่างคล่องแคล่ว ทั้งนี้วันก่อนเถ้าแก่เปาผู้เป็นสามีบอกว่าอยากกินซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มฝีมือนาง เฟิร์นมักจะทำช่วงวันปีใหม่ ตรุษจีน ไม่ก็ช่วงไหว้เจ้าเท่านั้น เพราะอยู่กันแค่สองคนตายาย ถ้าทำอะไรกินเองมันเสียทั้งเวลา และแรงกาย อยากกินอะไรก็ซื้อเอาสะดวกกว่า ราคาก็ไม่ถึงร้อย แต่พอสามีบ่นว่าอยากกิน ไม่ได้เจาะจงว่าสั่งให้นางทำ เฟิร์นก็กระวีกระวาดตื่นแต่เช้ามืด มาทำทันที ไอร้อนสีขาวพวยพุ่ง เมื่อหญิงชรายกฝาลังนึ่งออก นางยิ้มอย่างพอใจ ก่อนเงยหน้าขึ้นและสะดุ้งสุดตัว เมื่อเห็นใบหน้าใครบางคนโผล่มาตรงหน้าต่าง ไอ้ยา อาม่า เสียงเล็กๆดังจากริมฝีปากเคลือบลิปสติกสีแดง ใบหน้าขาวเนียนของมาตาลดา ไม่ต่างจากเนื้อแป้งซาลาเปาในลังนึ่ง แฝงรอยยิ้มประจบประแจงเช่นเดิม เฟิร์นรีบหันไปด้านหลังอย่างระแวดระวัง แล้วหันมามองหลานสาว ก่อนถามเสียงอ่อน ไม่ขึงขังมึนตึงเช่นทุกครั้ง ลืมมาเกาะหน้าต่างตรงนี้ทำไมล่ะ ทุกทีมาสายๆนี่นา จำเวลาหนูมาได้ด้วยเหรอ หญิงสาวยิ้มกว้างกว่าเดิม ก่อนสูดกลิ่นหอมของซาลาเปา จนปีกจมูกขยับพเยอพยาบ หอมจัง เฟิร์นค้อน นางเดินไปหยิบถุงกระดาษที่ซ้อนไว้ ตรงหลังตู้กับข้าวไม้แบบโบราณ ใช้คีมคีบซาลาเปา ใส่ถุงหลายใบ จงใจเลือกลูกอวบๆ ที่ใส่ไส้เยอะเป็นพิเศษ แล้วยื่นให้หญิงสาวที่อยู่นอกหน้าต่าง เอาไปกินสิ ขอบคุณค่ะอาม่า อาม่าน่ารักที่สุดเลย เฟิร์นยิ้มในหน้า ก่อนรีบตีหน้าเฉย แล้วพยักหน้าเป็นเชิงไล่ 2-3 ครั้ง ได้ของกินแล้วก็ไปซะสิ เดี๋ยวอากงลงมาเราจะโดนด่าเอา มาตาลดายิ้มกริ่ม หัวใจพองโต เมื่อได้ยินคำว่าอากงเราจากปากของเฟิร์น หญิงสาวยิ้มกว้าง ดวงตายาวเรียวเล็กแทบปิด อาม่า อะไร หนูรักอาม่านะ คำบอกสั้นๆนั้นทำให้เฟิร์นที่แซงเอาซาลาเปาออกจากลังนึ่ง คลายไม่สนใจเธอ ถึงกับชะงักมือทันที ขอบตาเฟิร์นร้อนเผา น้ำตาจะหยดแหลไม่หยดแหล จนต้องเสไล่หลานซ้ำ รู้แล้วรู้แล้ว ได้ยินแล้ว พอใจหรือยัง กลับไปเถอะ เดี๋ยวอากงมาเห็นจะโดนเอ็ดเอาอีก จ้า หลานสาวรับคำ ใบหน้าฉายชัดว่าเจ้าตัวมีความสุขแค่ไหน มาตาลดากำลังจะจากไป แต่เสียงอาม่าเรียกเอาไว้อีกครั้ง เดี๋ยวก่อน จ๊ะ เธอหันมามองแล้วเห็นเฟิร์นรูดกำไลหยกจากข้อมือนาง หญิงชราส่งผ่านหน้าต่างให้แล้วตีหน้าเฉยทั้งที่ขอบตาแดงเรื่อ เอาไปสิ นี่มันกำไลของอาม่านะ ยกให้ใส่ไว้สิชอบใส่กำไลไม่ใช่เหรอ นางทอดเสียงเนิบๆแม้ไม่อ่อนหวานแต่ก็อบอุ่นใจหญิงสาวมากมากจนมาตาลดาเผยอริมฝีปากมองหญิงชราด้วยสายตารักใคร่ครางเรียกอีกฝ่าย อาม่า หรือไม่เอา เอาสิแหมเอาจ้า มาตาลดารีบรับกำไลไปสวมไว้เธอชูข้อมืออวดกำไลหยกสีเขียวที่สะท้อนแสงแดดยามเช้าเฟิร์นยิ้มออกมา สวยไหมจ๊ะอาม่า ไปเถอะไปได้แล้ว มาตาลดาหัวเราะเบาๆหญิงสาวทำตาวิบวับก่อนเอามือจับขอบหน้าต่างแล้วอาศัยความเร็วยื่นหน้าไปหาแก้มหญิงชราที่ก้มหน้าง่วนอยู่บนลังนึ่งซาลาเปาหอมหนึ่งทีแล้ววิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเฟิร์นเบิกตากว้างเอามือลูบแก้มปากเล็กๆของหลานสาวแตะแก้มเมื่อครู่ให้ความรู้สึกแสนประหลาดสำหรับหญิงชราเหลือเกินนางทำหน้าครึ่งบึ้งครึ่งยิ้มหัวใจเต้นรัวยายเด็กหน่าเป็นนี่นะ ร้านกระเป๋านำเข้าแบรนด์เนมดังของอิตาลีเป็นร้านที่อรุณรัศมีชอบมากับมารดาบ่อยๆเวลามีสินค้าเข้าใหม่ทางร้านจะรีบโทรไปแจ้งแขไขอย่างรวดเร็วด้วยคุณหญิงของท่านรัฐมนตรีเป็นลูกค้าประจำระดับ VIP วันนี้พิเศษหน่อยอรุณรัศมีเข้ามาในร้านกระเป๋าแล้วพบว่ามารดาไม่ได้อยู่ตามลำพังแต่มีหญิงกลางคนหน้าตาสวยที่ตนเองรู้จักอยู่ด้วย สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีจ้ะหนูแพง มาแล้วหรือปล่อยให้แม่กับคุณนิดนั่งรอตั้งนานคอนโดเราก็อยู่แถวนี้เองทำไมมาช้าจริงลูก รถติดค่ะแพงเบื่อจะแย่ หญิงสาวปารภมารดาเธอและมารดาปุริมนั่งเลือกกระเป๋าอยู่บนโซฟาหนังพนักงานร้านยืนสำรวมอยู่ข้างๆเพื่อบริการแขก VIP ทั้ง3คน แม่บอกแพงแล้วไงคะลูกว่าให้คนขับรถไปรับส่งแพงก็ไม่เอาขับรถเองอยู่ได้อันตรายจะตายแถมเหนื่อยด้วยใช้รถเล็กแบบนั้นเดี๋ยวก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเอารถตู้ที่บ้านไปสิให้คนขับดูแลเราแทนจะได้ไม่เหนื่อยอีก แขไขพูดพลางหันมาทำหน้าอ่อนใจกับชนิดา คืออย่างนี้ค่ะ วันก่อนที่เราไปทานข้าวบ้านคุณนิดกับคุณบุญยฤทธิ์กัน มีคนมาชนท้ายรถเราค่ะ ออกจากบ้านคุณนิดมานิดเดียวจริงๆ โถ ตายจริง นั่นแหละค่ะ นี่ก็บอกให้เอาคนขับรถกับรถตู้ที่บ้านไปก็ไม่ยอม หัวดื้อไม่มีใครเกิน ไม่รู้จะติดดินไปถึงไหน ชนิดาทำหน้าคล้อยตาม หากพนักงานที่ยืนพี่นอกพี่เทาอยู่ข้างๆ ลอบกรอกตา แหม ฉันกล้าพูด หน้างี้เชิดจนคอแทบจะหัก แถมยังวางท่าเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ มาวันนี้ คุณหญิงแม่กลับบอกว่าลูกสาวติดดิน เฮ้อ คอแห้ง ขอน้ำหน่อยสิ นั่นประไล พนักงานสาวยิ้มหวาน รับคำ แล้วเดินเข้าไปเตรียมน้ำ วันนี้ทำไมคุณป้ากับคุณแม่มาด้วยกันได้ล่ะคะ อรุณรัศมีถามเสียงอ่อนหวาน แม่ชวนคุณนิดเข้ามาเองอ๋อไม่ใช่แค่คุณนิดนะ นุ่น คนนู้นก็มาด้วย อรุณรัศมีใจเต้นรัว หันไปมองทางหน้าร้าน พลันเห็นร่างสูงของชายหนุ่ม ในชุดเสื้อเชิ้ตสีกรมท่าเดินเข้ามา เขาถือถุงกระดาษใบเล็กมาด้วย ในว่าออกไปซื้อของมา สวัสดีค่ะคุณปุริม อรุณรัศมีทักพลางยิ้มให้เขา สวัสดีครับคุณแพง อะไร สองคนนี้ยังเรียกกันว่าคุณอีกเหรอ ฟังแล้วห่างเหินไปนะ แขไขเอ่ยแซวขึ้นมา นั่นสิ จริงๆลูกชายป้าเขาก็มีชื่อเล่นว่าเป็นหนึ่งนะ หนูแพงเรียกชื่อเล่นเขาก็ได้นี่ลูก เป็นหนึ่ง ชื่อดีนะคะ อรุณรัศมีทำท่าคิด ก่อนยิ้มมุมปากแล้วเอ่ยเสียงอ่อนหวาน เป็นที่หนึ่ง เก่งเหนือทุกคน คุณลุงคุณป้าเข้าใจตั้งชื่อนะคะ เป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวในดวงใจไม่มีสอง เสียงเล็กๆของผู้หญิงคนหนึ่ง ดังแทรกขึ้นมาในหัวของเขา ชายหนุ่มไม่ยิ้มหรือเอ่ยตอบรับใดๆทั้งสิ้น แต่ยื่นถุงกระดาษใส่ของที่มารดาวานซื้อให้อีกฝ่าย เขาเลิกงานและกำลังจะกลับบ้าน ตอนมารดาโทรศัพท์เรียกให้เขามาหาที่นี่ ชายหนุ่มจึงรีบมา และพบว่าชนิดาผู้เป็นแม่ไม่ได้อยู่ตามลำพัง แต่อยู่กับภริยาท่านรัฐมนตรีคนดัง มารดาของอรุณรัศมีนั่นเอง เขาคิดอยู่แล้วว่า สักเดี๋ยวคงได้เจออรุณรัศมีแน่ และเป็นจริงตามคาด คุณแม่ได้กระเป๋าที่ชอบหรือยังคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้เด็กเอาไปส่งที่บ้าน แม่กับคุณนิดสั่งรุ่นเดียวกันแต่คนละสี ดีจริงไว้แพงเลือกบ้างดีกว่า หญิงสาวบอกพลางยกมือเรียกพนักงานให้หยิบแคตตาล็อกกระเป๋ามาให้ดูปุริมระบายลมหายใจช้าๆเขาหันไปมองชั้นวางกระเป๋าราคาแพงลิบลิ่ว ลากสายตาไปมองนาฬิกาตรงผนัง ราวครึ่งชั่วโมงต่อมาอรุณรัศมีก็เลือกกระเป๋าได้ ร่างสูงของปุริมเดินช้าๆตามหลังผู้เป็นแม่และแขไข ออกมาจากร้านกระเป๋า ร่างสมส่วนของอรุณรัศมีเดินเคียงข้าง คุณแขคะนิดว่าเรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะ จริงสินี่ก็ได้เวลาที่คุณพี่กลับจากสภาแล้วด้วย แขไขยกข้อมือที่สวมนาฬิกาเรือนทองฝังเพชรขึ้นดูเวลา ถ้าอย่างนั้นคุณนิดกลับกับแขเลยนะคะ ผม ปุริมตั้งใจจะบอกว่าเขาไปส่งมารดากลับเองได้แต่ชนิดาหันมายิ้มแล้วชิงพูดขึ้นมาซะก่อน ตาหนึ่งไม่ต้องไปส่งแม่นะไปเถอะค่ะ แม่ไปก่อนนะแพง อรุณรัศมีพนมมือไหว้ลาทั้งมารดาตนเองและมารดาปุริม ชายหนุ่มก็เช่นกันเขามองตามหญิงกลางคนทั้งสองที่เดินลงบันไดเลื่อนแล้วหันกลับมามองผู้หญิงข้างตัวอีกฝ่ายยืนกอดอกมองเขาอยู่ก่อนแล้วใบหน้าที่ตกแต่งด้วยเครื่องสำอางชั้นดีและสครานตาแย้มยิ้มน้อยๆเอายังไงต่อดีคะ อาจารย์สาวถามเสียงอ่อนปุริมยกข้อมือดูเวลาเขาเม้มปากหยักนิดหนึ่งก่อนคลายออกป่านนี้ไม่รู้ว่ามาตาลดาเข้าไปรอที่บ้านหรือยัง ผมว่า หนังสักรอบดีไหมแพงไม่ได้ดูหนังที่โรงมานานแล้วค่ะ ขอโทษนะครับคุณแพงแต่ผมมีนัดแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยปฏิเสธเสียงทุ้มและยิ้มสุภาพให้เธอ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นแพงไม่กวนใจคุณแล้วค่ะตามสบายนะคะไว้เจอกันใหม่ อรุณรัศมียิ้มให้เขาก่อนหมุนตัวเดินออกมาจากตรงนั้นทันที รอยยิ้มที่ฉาบบนใบหน้าพลันหายไปหญิงสาวก้าวเท้าเร็วๆจนเรือนผมที่เป็นลอนสายไหว ริมฝีปากอิ่มขบเข้าหากัน อะไรกันไอ้ท่าทางไม่ยินดียินร้ายที่เขาแสดงออกมานาทีแรกที่ได้รับรู้ว่าปุริมเห็นนัดหมายคนอื่นสำคัญกว่าการที่จะได้อยู่กับเธอทำให้อรุณรัศมีฉงนใจก่อนเปลี่ยนเป็นความไม่พอใจขึ้นมา ใบหน้าของเธอร้อนชาเมื่อรู้ตัวว่าตนเองโดนปฏิเสธ มันหมายความว่ายังไง หญิงสาวกรีดเสียงในใจ หัวใจเต้นแรงด้วยความโกรธ แต่ไหนแต่ไรมา อรุณรัศมีคุ้นเคยกับการเว้าวอนของหนุ่มๆ เธอต่างหากที่เป็นผู้เลือกและเป็นผู้ปฏิเสธ นี่เป็นครั้งแรกที่ตนเองโดนบ้าง หากคนอย่างเธอมีศักดิ์ศรีและมีดีพอที่จะไม่เอ่ยปากชวนเขาเป็นครั้งที่สอง ดังนั้นแทนที่จะแสดงให้เขารู้ว่าตนเองผิดหวังและไม่พอใจ เธอเลยทำท่าไม่แคร์และเดินออกมาทันที เธอคืออรุณรัศมี เสวตพิพัฒนากุลเชียวนะ จะให้ชวนผู้ชายเป็นครั้งที่สองงั้นหรือ ไม่มีทางเสียหรอก หญิงสาวเดินจ้ำเอาจ้ำเอา แยกจากปุริมมา พลันเสียงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าสะพายดังขึ้น ร่างสมส่วนหยุดเดินทันที ริมฝีปากคลี่ยิ้มออก โทรมาขอโอกาสใหม่แล้วสิ อรุณรัศมีพูด ก่อนถอนหายใจด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม แล้วเปิดกระเป๋าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา รอยยิ้มจางหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าสายเข้าไม่ใช่เบอร์ของศัลยแพทย์หนุ่ม ไตรฉัตร หญิงสาวเลิกคิ้วก่อนเม้มปาก แล้วกดรับสายด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่บ่งบอกให้รู้ว่ากำลังหงุดหงิดแค่ไหน อรุณรัศมีพูดสายค่ะ ปุริมกลับถึงบ้านในอีก1 ชั่วโมงต่อมา หลังแยกย้ายกับอรุณรัศมี เขารีบกดรีโมทเปิดประตูรั้ว แล้วขับรถเข้าไปจอดด้านใน ภายในบ้านไม่ได้เปิดไฟไว้ แต่ก็นั่นแหละ บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจนอนขดตัวอยู่มุมใดมุมหนึ่งของบ้าน เช่นครั้งก่อน ชายหนุ่มยิ้มในหน้า มือหนึ่งหิ้วถุงอาหารที่ซื้อมาจากห้าง มือหนาอีกข้าง เปิดประตูเข้าบ้าน ก่อนรีบเดินรีบไปในครัว ไม่นานร่างสูงก็เดินออกมา เปิดสวิตช์ไฟ ดวงตาคมกวาดมองไปจนทั่ว เมื่อไม่เห็นแม้เงาของคนที่เขาคิดว่านอนหลับรอเหมือนวันก่อน ดวงตาที่เป็นประกายวิบวับเหมือนสลดลงวูบหนึ่ง รอยยิ้มบนใบหน้าเลือนหายไป ปุริมย่นคิ้วด้วยความกังขา นี่เขากำลังหวังอะไรอยู่ หวังว่ามาตาลดาจะนอนหลับรอในบ้าน และตื่นมายิ้มอย่างดีใจ เมื่อเห็นของกินที่เขาซื้อมาฝากอย่างนั้นหรือ <laughs> ชายหนุ่มหลับตาแล้วยกนิ้วนวดสันจมูก ก่อนเดินกลับไปในครัว วางถุงอาหารลงบนโต๊ะ แล้วเดินอ้อมออกประตูหลังบ้าน เพื่อนำอาหารเม็ดใส่ชามให้สัตว์เลี้ยงของตน แต่พอก้าวเท้าไปถึงบ้านหลังเล็กของโอลีฟ เขาเห็นชามอาหารของมัน มีทั้งอาหารและน้ำสะอาด เติมจนล้นปรี่ ร่างสูงเดินกลับเข้าบ้าน เขาเพิ่งเห็นว่าฝาตู้เย็นมีกระดาษโพสต์อิทแปะอยู่ วันนี้ฉันต้องทำงานค่ะ เห็นอย่างนี้ฉันก็ทำมาหากินนะคะ เลยไม่ได้มาทำขนมเค้กตามที่สัญญาไว้ แต่ฉันเติมอาหารเม็ดกับน้ำให้เจ้าโอลิฟแล้ว เผื่อคุณยังไม่รู้ จะบอกให้ว่าวันนี้เจ้าโอลิฟไม่วิ่งไล่ขู่ฉันแล้วนะ อาจเป็นเพราะฉันพานาวีนัสมาด้วย <laughs> ปุริมขมวดคิ้ว ก่อนพ่นลมหายใจพรืด เมื่อรู้ว่ามาตาลดาทำสัญลักษณ์เสียงหัวเราะไว้ด้วย ผู้หญิงพิลึก ชายหนุ่มพึมพำแล้วดึงกระดาษออก ก่อนเห็นว่ามันมีอีกใบซ่อนอยู่ด้านหลัง ฉันเอาอาหารเย็นมาฝากคุณด้วย ทำเองกับมือเลยนะ แกะจากกล่องใส่จานให้คุณเองเชียวละ อยู่ในไมโครเวฟ มาถึงก็อุ่นกินได้เลย ปอลอ ฉันเปิดตู้เย็นตั้งใจจะดื่มน้ำนิดเดียว แต่เห็นขนมพุดดิ้งในนั้น เลยชิมไปหน่อย มันอร่อยมาก รู้ตัวอีกทีก็กินหมดแล้ว เดี๋ยวจะซื้อมาคืนให้นะ มาตาลดา ปุริมโคลงศีรษะเมื่ออ่านจบ นี่มันไม่เรียกโน้ตย่อแล้ว จดหมายชัดๆ มาตาลดาเขียนตัวอักษรเล็กจิ๋ว เรียงกันเป็นระเบียบเต็มหน้ากระดาษขนาดไม่กี่นิ้ว หนาพรืดทีเดียว ชายหนุ่มดึงกระดาษโพสต์อิทออก แทนที่จะขยำแล้วโยนทิ้งถังขยะ เขากลับพับมันอย่างบรรจง แล้วสอดเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ เดินไปเปิดไมโครเวฟดู สปาเกตตี้ครีมซอสจานใหญ่อยู่ในนั้นจริงๆ แต่มันเย็นชืดแล้ว ชายหนุ่มปิดฝาไมโครเวฟ แล้วกดปุ่มอุ่นอาหาร ปุริมยิ้มอ่อนโยนออกมา ด้วยรอยยิ้มละมุนละไมจากส่วนลึกของหัวใจ ไม่ใช่หน้ากากรอยยิ้มที่เขาชอบหยิบมาใช้เช่นทุกคราว สามารถดาวน์โหลดนิยายเรื่องมาตาลดาในรูปแบบรูปเล่มได้ในเว็บไซต์ Meb Market นะคะ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ณัฐณรา และ Facebook Fanpage ณัฐณรากันไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ